อยากจะพบเจอสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คุณก็ต้องกล้าที่จะทิ้งสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตก่อนค่ะ วันนี้ถ้าเราอยากจะเป็นคนที่มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น มีชีวิตที่ดีขึ้น หรืออยากเจอเพื่อนที่ดีขึ้น ลองกลับมาดูตัวเองสิคะว่าเรายังมีพฤติกรรมแบบเดิมหรือเปล่า เรามีความคิดที่ไม่ดีอยู่หรือเปล่า หรือมีนิสัยที่ไม่ดีอยู่หรือเปล่าค่ะ หรือแม้กระทั่งวันนี้เรากำลังคบเพื่อนที่นิสัยแย่ๆอยู่หรือเปล่าคะ ถ้าเราเนี่ยอยากมีผลลัพธ์ใหม่ เราต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงสังคมที่อยู่ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ทิ้งนิสัยที่ไม่ดีออกไป ทิ้งเพื่อนที่ไม่ดีออกไปค่ะ แล้วเราถึงจะมีพื้นที่ว่างสำหรับรับนิสัยใหม่ๆ รับพฤติกรรมใหม่ๆ แล้วก็เปิดรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ชีวิตของเราจะเป็นยังไงนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ครูอยากส่งกำลังใจกับทุกคน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนค่ะ ด้วยรักและส่งพลังค่ะ